อยู่นั่นเอง นอนบ้าน หลังสุดท้าย หลังจากที่คุณแม่นั้นได้ใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวทิพย์ถนอมได้นอน บ้านเกิด บ้านลูกๆและวันนี้มานอนบ้านหลังสุดท้ายทุกคนก็ ต้องนอนบ้านหลังนี้ แต่ไม่ทราบว่า จะไปนอนวัดไหนนี่ เรายังรู้ไม่ได้ ถึงการจากไปเรารับกันมาหลายดอกหลายชนิดแล้วไม่ว่า
ฮะ
วันแม่แห่งชาติได้รับดอกมะลิ
เออโธ่
วันพ่อแห่งชาติได้รับดอกพุทธรักษา วันแต่งงานวันรับปริญญาแต่วันนี้เป็นดอกไม้ดอกกุหลาบ เอาชีวิตเราไปเท่านั้นเองแต่คุณแม่ ปิดประตูอบายภูมิ ก็คือไม่ตกนรกแล้วภาษาพระ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นที่ 4และเป็นผู้มีบารมี ท่านได้รู้จักมักคุ้นกับหลวงปู่ มาสร้างวัดสิรินธรเทพรัตนาราม ที่ท่านนั่งในที่นี้ จากการที่ไม่มีโบสถ์ไม่มีศาลา ไม่มีต้นไม้ คุณแม่ให้การอุปถัมภ์ และสร้างอีกหลายวัด ไม่ว่าจะเป็นวัดอ้อมน้อยวัดอ้อมใหญ่วัดศรีสำราญ เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่พระคุณเจ้ามากันเยอะ เป็นพระสงฆ์หมู่ใหญ่ ก็แสดงให้เห็นว่าคุณย่านั้น มีบารมี รู้จักพระเยอะ วันนี้เราได้มาร่วมเผาศพพระอรหันต์ของลูก พุทธเจ้าเปรียบ แม่นั้นเป็นพระอรหันต์ของลูกเพราะฉะนั้นเมรุ ได้สร้างเมรุชั่วคราวใช้เวลา2 เดือนเสร็จ สอบถามจากหลวงปู่แล้ว ทำด้วยจิตทำด้วยใจใช้ใจทำใส่ใจทำงานที่ออกมาอย่างที่ปรากฏอย่าง
804อย่างดูไทยขับ ชอบที่ไทยเลยบอกไปรับไฟแล้ว รับอาสาเลยอ่ะ 804อ่ะ ขับรถลงมาหน่อยนี่
ลงประตูไหนอะ
เดินลงไปเร็วๆสิบอกเขา ขับรถ
ลงประตูไหน
เปิดให้เร็วๆที่บอกเขา เฮ้ย
เนี่ยมันหน้ามันหน้ามันหน้า
บัดนี้พนักงานพระราชพิธีกองพระราชพิธีสำนักพระราชวัง ความงดงามของการตั้งแถวรอรับเพลิงพระราชทานแบบนี้เราเห็นไม่บ่อยนักครับนี่คือ ภาพที่น่าอนุโมทนา พนักงานพระราชพิธีกองพระราชพิธีสำนักพระราชวังอัญเชิญเพลิงพระราชทานประดิษฐานบนฌาปนสถานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียนเชิญทุกท่าน เลิกแถว โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านพันเอกเกรียงไกรเทพนิมิตร ผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์กรมเสมียนตราสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ทำหน้าที่พิธีกรในช่วงพิธีการอันสำคัญยิ่งประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นลำดับสืบไป
ปางอยู่ ต้องขอขอบพระคุณมากครับที่ให้เกียรติกับคุณย่า วันนี้คณะนักศึกษาจากวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ได้ มาช่วยบริการน้ำแล้วก็ นี้ บอกด้วยการสมควรแล้ว ผมขอเรียนเชิญพันโทประสงค์สินทอง หัวหน้าแผนกศาสนพิธีกองอนุศาสนาจารย์กรมเสมียนตรา สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ได้อ่านหมายรับสั่งสำนักพระราชวัง
หมายรับสั่งสำนักพระราชวังที่ 6801 ลงวันที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2558 พระราชทานเพลิงศพนางสุจิต ทิพย์ถนอม เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่ 4 ชั้นจตุถดิเรกคุณาภรณ์ บุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ณเมรุชั่วคราววัดสิรินธรเทพรัตนาราม อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม วันอาทิตย์ที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2558 เวลา 16 นาฬิกาพระราชทานเพลิง ทั้งนี้ให้จัดการตามหน้าที่ และกำหนดวันตามรับสั่งอย่าให้ขาดเหลือ ถ้าสงสัยก็ให้ถามผู้รับรับสั่งโดยหน้าที่ราชการ ลงชื่อนายแก้วขวัญวัชโรไทยเลขาธิการพระราชวังผู้รับรับสั่ง
ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพ นางสุจิตต์ ทิพย์ถนอม ณ เมรุชั่วคราววัดสิรินธรเทพรัตนาราม ในพระราชูปถัมภ์ ตำบลอ้อมใหญ่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ในวันอาทิตย์ที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2558 เวลา 16 นาฬิกา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้แก่นางสุจิตต์ ทิพย์ถนอมและวงศ์ตระกูล หากนางสุจิตต์ ทิพย์ถนอมจะหยั่งทราบด้วยญาณวิถีใดๆ คงมีความปลาบปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมอย่างหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นบุตรธิดาพร้อมด้วยวงศ์ตระกูลและญาติมิตรของนางสุจิตต์ ทิพย์ถนอม ขอพระราชทานบรมราชวโรกาส กราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นและจะเทิดทูนไว้ เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เพื่อเป็นมงคลสูงสุดแก่วงศ์ตระกูลทิพย์ถนอมสืบไปตลอดกาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บุตรธิดา เขยสะใภ้และญาติ
ประวัตินางสุจิตต์ ทิพย์ถนอม นางสุจิตต์ ทิพย์ถนอมเกิดเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2475 ณ บ้านเลขที่ 13 หมู่ที่ 1 ตำบลอ้อมน้อย อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร เป็นบุตรของคุณพ่อแช่ม คุณแม่เปลี่ยน นันนัทธิโท เป็นบุตรคนโตซึ่งมีพี่น้องร่วมกัน 6 ท่าน ประกอบด้วย 1. นางสุจิตต์ ทิพย์ถนอม ผู้วายชน 2. นางสมทรง นัทธิโท 3. นายสมใจ นัทธิโท 4. นายบรรจง นัทธิโท 5. นายประดิษฐ์ นัทธิโท และ 6. นางสาวมาลัย นัทธิโท ซึ่งถึงแก่กรรมแล้ว คุณแม่สุจิตต์ ทิพย์ถนอมนั้นจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดอ้อมน้อย ตำบลอ้อมใหญ่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เดิมนั้นท่านประกอบอาชีพทำนา เมื่อเสร็จจากการทำนาแล้ว ก็ได้ขอคุณแม่บวชเป็นชีที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร และต่อมาได้เข้าพิธีสมรสกับคุณพ่อสังทิพย์ถนอม ประกอบอาชีพทำสวนและค้าขาย มีบุตรธิดาด้วยกัน4ท่านประกอบด้วย 1. จ่าเอกนิวัฒน์ทิพย์ถนอม ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลนครอ้อมน้อย 2. นางสุวรรณชัยโย ซึ่งถึงแก่กรรมแล้ว 3. นางวันเพ็ญแย้มรักษา ปัจจุบันรับราชการเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านคลองแค และ 4. นายบรรจบทิพย์ถนอมถึงแก่กรรมแล้ว คุณแม่สุจิตทิพย์ถนอมนั้นครั้งเมื่อดำรงชีวิตอยู่ มีความขยันอุตสาหะ สามารถส่งลูกหลานให้ได้รับการศึกษา และมีอาชีพที่มั่นคง สามารถดำรงตนอยู่ในสังคมปัจจุบันได้เป็นอย่างดี คุณแม่นั้นเป็นคนมีอัธยาศัยไมตรี ต่อทุกๆคน ทุกวันพระนั้นคุณแม่ก็จะต้องไปรักษาศีลอุโบสถเป็นประจำทุกวัน มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นอยู่เป็นนิจ ให้การบำรุงอุปถัมภ์วัดและโรงเรียนต่างๆเป็นประจำ จุดเด่นของคุณแม่ที่ลูกๆทุกคนนั้นทราบชัดอย่างดีนั่นก็คือ ทำหน้าที่ของความเป็นบุตรีผู้มีความกตัญญูเป็นเลิศต่อบิดามารดา ทำหน้าที่ของความเป็นภรรยาที่มีน้ำใจงามต่อคุณพ่อ ทำหน้าที่ของความเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามิได้ขาดตามโอกาสอันสมควร คุณแม่ให้การอุปถัมภ์โดยเฉพาะวัดสิรินธรเทพรัตนารามในพระราชูปถัมภ์แห่งนี้ วัดอ้อมน้อย วัดอ้อมใหญ่ วัดศรีสำราญราชบำรุง โรงเรียนบ้านคลองแค โรงเรียนวัดอ้อมใหญ่ โรงเรียนวัดอ้อมน้อยเป็นต้น และเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 คุณงามความดี องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเครื่องพระอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ ชั้นจตุตถดิเรกคุณาภรณ์ในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาแก่คุณแม่ โดยได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาฉบับที่ 130 ตอนที่ 4 ม.ลงวันที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2556 คุณแม่นั้นได้บริจาคที่ดินให้กับอารามนี้ และได้บริจาคที่ดินให้กับเทศบาลนครอ้อมน้อย อีกจำนวนหนึ่ง คุณแม่นั้น ชอบกระทำอันเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและเป็นที่ รู้จักมักคุ้นกับทุกท่านเป็นอย่างดีว่าท่านนั้นเป็นผู้ที่มีแต่ให้ และแล้ว วาระสุดท้ายของชีวิต คุณแม่นั้น มีอาการป่วย เพราะว่าท่านนั้นมีอายุมากแล้ว บรรดาบุตรธิดาหลานๆอีกทั้งญาติ ก็ดูแลคุณแม่อย่างใกล้ชิด ให้ได้รับการรักษาและอยู่ในความดูแลของแพทย์อยู่เป็นประจำ และแล้วท่านก็ได้จากคนที่ท่านรักและคนที่รักท่านไป ด้วยอาการอันสงบ อาการติดเชื้อในกระแสโลหิต เมื่อวันที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2558 เวลา 4 นาฬิกา ณ โรงพยาบาลกระทุ่มแบน สิริอายุได้ 82 ปี โอกาสนี้ครับ ขออนุญาตกราบอาราธนาพระเถรานุเถระทุกรูปเมตตานั่งเจริญจิตภาวนา และขอเรียนเชิญผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับได้ลุกขึ้นยืนแสดงความไว้อาลัยและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณแม่สุดจิตทิพย์ถนอมเป็นเวลาตามสมควรขอกราบอาราธนาและขอเรียนเชิญครับ กราบขอบพระคุณครับ เชิญนั่งครับ ลำดับสุดท้ายของการประกอบพิธี เพื่อเป็นเกียรติแก่ครอบครัวทิพย์ถนอมและผู้วายชน กระผมขอเรียนเชิญท่านพลเอกเรืองศักดิ์ทองดีประธานในพิธีกรุณาให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลและเป็นประธานในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นลำดับสืบไปขอเรียนเชิญครับ ในการพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับ ประธานในพิธี โดยพระกรุณาให้เกียรติเป็นประธานในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ ด้วยการวางกระทงขอขมา และนำดอกไม้จันทร์พระราชทานจุดที่เพลิงพระราชทานและวางบนฐานฟืนครับ โอกาสนี้ขอกราบพระนา พระคุณเจ้าทุกรูปเมตตาขึ้นวางดอกไม้จันทร์เพลิงขึ้นด้านข้าง ทั้งสองข้างและลงด้านหน้าครับเรียนเชิญผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับขึ้นวางดอกไม้จันทร์ตามพระคุณเจ้าครับ และขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้แต่งชุดปกติขาวไว้ทุกข์ และผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับที่มาร่วมพิธีในวันนี้ครับ ต้องวายปราณ ให้ลูกหลานสุดอาลัยในวันนี้ 82 ปีชีวิตสถิตเสถียร ประดุจเทียนนำทางสว่างสี ส่องชีวิตบุตรหลานมานานปี ฉายความดีให้ปรากฏไม่หมดแวว ไม่มีแล้วพระในบ้านลูกหลานเศร้า ความเงียบเหงาชิดใกล้หัวใจแป้ว เสียงแม่สั่งครั้งเก่าเฝ้าแนะแนว ก็ยังแว่วติดหูไม่รู้เลือน
ไม่มีถุงมาใส่เหรอ ไม่มีถุงใส่ดอกไม้อ๋อใส่นี่เลย
เปรียบเสมือนเสาหลักเคยพักพึ่ง มาล้มตึงหวั่นไหวหาใดเหมือน พรหมของบุตรคือสรรคำมาย้ำเตือน แม่คือมิตรในเรือนไม่เหมือนใคร เมื่อวันวัยของแม่ไม่แพ้เพื่อน ฝากแต่เพียงรอยความดีที่ยิ่งใหญ่ ลูกขอกราบหลานขอกราบซาบซึ้งใจ ด้วยอาลัยยิ่งแท้แม่สุดจิต ขอกุศลหลายหลากมากคุณค่า ที่บรรดาลูกหลานคนสามทิศ ขอบุญแห่งศีลทานจงตามติดแม่สุดจิตสู่สวรรค์นิรันดร์เทอญ
ไม่ ไม่เป็นไร มันไม่ ธรรมดามันต้องไม่มีเราต้องเอาออกมาก่อนไงทีนี้มัน นอก ลงวันนั้นทำบุญก็ไม่บอก ทำบุญวันนั้นน่ะทำบอกว่าอะไรไม่มีใครบอกเลย ทำบุญกระดูกอะ
วันนี้ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์
ไอวิทย์มันก็ไม่บอกแม่เจ็บจริงๆ
งานศพวัดสิรินธรเทพรัตนารามแห่งนี้ครับ เป็นงานศพโยมที่มีคนมามากที่สุดเท่าที่เคยมีมา และไม่ใช่คนธรรมดาครับ เป็นพระเถรานุเถระด้วย เป็นกัลยาณมิตรของครอบครัว ทิพย์ถนอมที่มากันมากขนาดนี้
ข้างนอกรวมมาแล้วเก็บนอกไปเร็ว
ครับเรียนเชิญผู้ใหญ่ธีรชัยครับ ไปที่รถด่วนครับ
เก็บ ใครว่างช่วยเก็บดอกไม้หน่อยดิ ไอ้วิทย์มันก็อยู่แค่นั้นในห่างก็ไม่บอกมีอะไรมันน่าจะบอก
มาใครอ่ะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับงานศพของคุณแม่สุดจิตทิพย์ถนอม วันนี้เผาที่เมรุชั่วคราว แต่จะจารึกไปชั่วโคตร เผาที่เมรุชั่วคราวแต่จักจารึกไปชั่วโคตร วงตระกูลจะสง่างาม โดยการจัดพิธี มาตุบูชา ให้สมกับที่ท่านเกิดวันวิสาขบูชา คุณแม่จดท่านเกิดวันวิสาขบูชา วันสำคัญยิ่งในทางพระพุทธศาสนาที่เรียกว่าวันพระพุทธ ท่านเกิดมาเพื่อพระพุทธศาสนาครับ ภาพเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ ไม่ได้เกิดได้ง่ายต้องเกิดจากการสร้าง วันนี้คุณแม่ ได้สร้างภาพนี้ให้เกิดขึ้น การสร้างของท่านก็คือการได้ทำคุณงามความดี ไว้ในพระพุทธศาสนาให้กับประเทศชาติ
สวัสดี
วันนี้ งานศพของโยมพระจัดให้ มีโยมกี่คนในโลกนี้ที่พระจัดงานศพให้ คนที่มีพระจัดงานศพให้แสดงว่า โยมท่านนั้นต้องทำคุณงามความดีจนเป็นที่ ประทับใจของพระ วันนี้ พระ มหาเถระพระเถระประทับใจในโยม จึงได้จัดงานศพให้กับโยมอย่างสมเกียรติแบบนี้ คนเราตายแล้วต้องให้เหลือตายแล้วต้องเหลือ ไม่ใช่ตายแล้วสูญ เหลืออะไร เหลือคุณงามความดีให้เป็นที่โจทย์ขาน เหลือชื่อ ไว้ในโลกนี้ให้คนได้โจทย์ขาน ในตำนานของวัดของเราวัดสิรินธรเทพรัตนารามแห่งนี้ มีชื่อของคุณแม่ จดไว้ในตำนานของวัด เห็นไหมครับเมื่อสักครู่นี้แดดแรง เมื่อถึงเวลาพระราชทานเพลิงศพแดดร่มลมตก นี่เป็นเหตุอัศจรรย์ของคนมีบุญ บุญนั้นเกิดจากการได้กระทำไว้ การอ่านประวัติก็คือการอ่านรายงานความดีและการเตือนให้มีสติ วันนี้หลายท่านได้หวังฟังประวัติของคุณแม่ผู้วายชนแล้ว ก็เกิดสติขึ้นว่าชีวิตที่เราอยู่เราต้องสร้างความดี วันนี้เหมือนกับการประชุมพระสังฆาธิการ พระมาจากจตุรทิศทิศทั้งสี่